สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ว่ามันมาจากเส้นไหนไปเส้นไหนได้บ้างนะครับ วิ่งทางในกรุงเทพไม่ต้องกลัวหลงว่างั้น ถ้ามาให้ถูกทาง ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ เชื่อมต่อหลายเส้นทาง ถ้าเรามาจาก รัชดาภิเษก ก็จะมาวงสว่าง มาข้ามพระราม7ก็จะมาชนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ถ้าเรามาจากทางพระราม3ข้ามสะพานกรุงเทพ ลงมา ถนนรัชดา ท่าพระ ก็วิ่งมาเรื่อยๆ ก็มาถึง ผ่านหน้าเดอะมอลล์ท่าพระ มาลงอุโมงค์แยกท่าพระก็จะโผล่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ วันนี้ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ขาออกนะครับ ฝั่งขี้เขาเรียกขาออกว่างั้น เราก็วิ่งมาจากแยกท่าพระ มาเรื่อยๆนะครับ จะไปเจอ สี่แยกไฟฉายนะครับ เมื่อก่อนเป็นสามแยกไฟฉายนะครับ แต่ตอนนี้เป็นสี่แยกไปแล้ว สี่แยกไฟฉาย สี่แยกไฟฉายนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปออกถนนราชพฤกษ์ ถนน โน่นแหละครับ กาญจนา ตอนนี้มันทำตัดใหม่นะครับทำถนนตัดใหม่ ออกได้หลายเส้นทาง พุทธมณฑลสาย1สาย2สาย3สาย4ไปแล้วครับ ก็จะไปสิ้นสุดที่ถนนอักษะว่างั้นแถว <coughs> พุทธมณฑลสาย4นะครับ แยกไฟฉาย ถ้าเราเลี้ยวขวาแยกไฟฉายนะครับ ก็จะไปชนแยกพานนก สี่แยกพานนกแล้วก็จะ ไป สี่แยกศิริราชโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ถ้าตรงเข้าไปก็จะไปสุดที่ท่าน้ำศิริราช ข้ามเรือ3 บาท ไปแถวท่าช้างวัดพระแก้วแถวทางโน้นได้นะครับผม นี่แหละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรง สี่แยกไฟฉายแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นสามแยกไฟฉาย แต่ตอนนี้เป็นสี่แยกไปแล้ว นี่นะครับสี่แยกไฟฉาย เลยแยกไฟฉายมานะครับ ถนนเส้นจรัญสนิทวงศ์ก็โอ้ ทำก่อสร้างบ่อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำรถไฟฟ้า คงจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จะเปิดใช้บริการแล้ว ถนนหนทางตอนนี้ก็ เริ่มทำอยู่ เหมือนเดิมนะครับก่อสร้างเยอะถนนไฟฉาย เอ้ยบัวลอยครับขอโทษครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์ นี่ก็ตลาดเก่าตลาดแก่นะครับ ซ้ายมือเราคือตลาดบางสีเมือง นี่นะครับ เฮ้ยตลาดบางขุนศรีครับ พูดผิดครับ ตลาดบางขุนศรี <laughs> ไม่ใช่บางสีเมือง เราตรงไปนะครับ ตรงไปแล้วไปสายเรื่อยๆ ก็จะมาชน แยกบางขุนนนท์นะครับ แยกบางขุนนนท์ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นถนนบางขุนนนท์ไปออก ไปเรื่อยก็เป็นบางพระชักพระชักพระนะครับ ถนนชักพระไปออก ถนนราชพฤกษ์ตลิ่งชันได้นะครับ ถนนบางขุนนนท์ แยกข้างหน้านะครับ แยกบางขุนนนท์ ก่อนถึงแยกบางขุนนนท์ก็จะมีทางรถไฟนะครับ รถไฟเส้นนี้วิ่งไปทางภาคใต้ หัวหินนะครับศาลาน้ำร้อน ไปทางโน้นได้นะครับ ถ้าใครจะไปทางกาญจนบุรี ไป หัวหินมานั่ง สถานีรถไฟศาลาน้ำร้อนได้เลยนะครับ สถานีรถไฟธนบุรี ข้างหน้าเราก็เป็นแยกบางขุนนนท์นะครับ ตอนนี้ก็ติดสัญญาณไฟแดงอยู่ตรงแยกบางขุนนนท์นะครับ รถไฟฟ้า สถานีบางขุนนนท์ ถ้าใครผ่านมาด้านฝั่งธน ก็นั่งรถไฟฟ้ามาได้เลย ไฟเขียวแล้วแยกบางขุนนนท์เราผ่านแยกบางขุนนนท์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ เลยแยกบางขุนนนท์ไปนะครับ ก็จะเป็นแยกปิ่นเกล้านะครับ แยกปิ่นเกล้า แยกปิ่นเกล้าหรือว่าแยกเขาเรียกว่าแยก35โบนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเมเจอร์ปิ่นเกล้า ตรงออกไปก็จะไปออกตลิ่งชันนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆก็เป็นถนนบรมราชชนนี ก็ออกโน่นแหละครับ นครปฐมนะครับออกไปทางโน้นได้นะครับ ถ้าหากเราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาก็จะไปเป็นถนน ข้ามสะพาน พระปิ่นเกล้านะครับ เลี้ยวขวาไปก็จะไปชนแยกอรุณอมรินทร์ขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้า ไปก็เป็นถนนราชดำเนินนะครับราชดำเนิน วัดพระแก้วไปทางโน้นนะครับ สนามหลวงถ้าเราเลี้ยวขวา แต่ตอนนี้ เราจะลงอุโมงค์ ผ่านแยกปิ่นเกล้าไปนะครับ ลงอุโมงค์แล้วนะครับ วันนี้ช่วงนี้ครับ 15:55 น.รถก็ยังโล่งๆอยู่ไม่มีรถ มากมายติดขัดนะครับ วิว ลงอุโมงค์มาแล้ว โอ้สวยงามสวยงามอุโมงค์ เราผ่านอุโมงค์มาแล้วนะครับขึ้นอุโมงค์มาก็จะมาเจอ BTS บางยี่ขันนะครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์ BTS ตอนนี้ก็ มี BTS แล้วรถลาก็คงไม่ติดเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะมี BTS ครับ เราผ่านแยกปิ่นเกล้ามาแล้วแยกข้างหน้าเราก็จะเป็นแยกบางพลัดนะครับแยกบางพลัด แยกบางพลัดนะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปเจอถนนสิรินธรนะครับถนนสิรินธร ถ้าเราข้ามไปก็จะออกตลิ่งชันออกไปทาง นครปฐมได้เหมือนกันนะครับก็จะไปจดกันกับถนนบรมราชชนนีเหมือนเดิมนะครับ ออกทางราชพฤกษ์ทางกาญจนาทางโน้นได้นะครับถ้าเราเลี้ยวขวาไปนะครับก็จะเป็น ถนนเลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นสะพานสังฮีไปเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเราตรงไปจะเป็นทางรถเมล์วิ่งยาวเราอย่าเข้าไปนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วท่านจะโดนจับ เพราะมีเจ้าหน้าที่ คอยสอดแนมนะครับ โบกแป๊บแป๊บแป๊บ เขียนใบสั่งนะครับ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็น ถนนราชวิถีนะครับถ้าเราตรงไปเรื่อยๆก็ไปออกอนุสาวรีย์ชัย สมรภูมินะครับเส้น บางพลัดแยกบางพลัดนะครับ ตอนนี้เราก็ลงอุโมงค์อีกแล้ว ตอนนี้เราก็ผ่านแยกบางพลัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงไปเรื่อยๆก็จะไปขึ้นสะพานพระราม 7นะครับ ก็จะเป็นสิ้นสุดถนนจรัญสนิทวงศ์ นะครับ เผื่อใครจะมาโรงพยาบาลยันฮีนะครับโรงพยาบาลยันฮีก็จะอยู่ เส้นจรัญสนิทวงศ์นี้นะครับ ถ้าเรามาจาก รัชดาวงสว่างนะครับเราข้ามสะพานพระราม 7มาตรงมาเรื่อยๆประมาณ 2-3 กิโลนะครับจะเจอโรงพยาบาลยันฮีอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับถ้าเรามาจากแยกบางพลัด เราก็จะไปยูเทิร์นใต้สะพานพระราม 7นะครับ ก็จะมาเจอโรงพยาบาลยันฮีนะครับ เผื่อใครจะมาเสริมความสวยความงาม โรงพยาบาลยันฮี เผื่อมาไม่ถูกนะครับ ถ้าใครไม่ได้นั่งรถมาก็นั่งรถไฟฟ้ามานะครับ มาลงสถานีบางพลัดตรงนี้ก็ได้นะครับ รถไฟฟ้า สถานีบางพลัด ถ้าเราถัดมาจากสถานีบางพลัดแล้วเราก็จะมาต่อกันที่สถานีบางอ้อนะครับสำหรับรถไฟฟ้า นี่นะครับใครจะมาโรงพยาบาลยันฮีก็มาลงสถานีบางอ้อนี่นะครับ เพราะว่าจะติดกับโรงพยาบาลยันฮีเลยนะครับ เส้นทางในกรุงเทพ มันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เส้นจรัญสนิทวงศ์ก็ไปโผล่วงสว่างรัชดาตรงไปเรื่อยๆก็จะไปออก พระรามเก้า ออกสุขุมวิทเข้ารัชดา อโศกทางโน้นข้ามไปก็พระราม3นะครับ พระราม3ก็โค้งมา เรื่อยๆก็เป็นถนน รัชดาท่าพระมาออกจรัญเหมือนเดิมนะครับโค้งอยู่แค่นี้นะครับเส้นทางในกรุงเทพไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึง สะพานพระราม7แล้วนะครับก็คือสิ้นสุดถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลัง วันหน้าจะไปถนนเส้นไหน จะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ